โอ้ยเดี๋ยวไปเก็บเบ็ดพี่ก่อน เก็บเบ็ดพี่ก่อน งัดเลยงัด
เฮ้ยยัง
ปล่อย
ค่อยๆยื้อไว้
ค่อยๆลองก่อน
ค่อยๆนะ
ยังใจเย็น มันยัง action มันได้อยู่
ถ้าตึงปล่อยเลยนะ มันแบบขึ้นหัวเลย
โอ้ ยาวอ่ะงานนี้ งัดหน่อย
ลากเอง
ปล่อย งัดมา เฮ้ยเดี๋ยว
พี่เก็บอันผม
แบ็คปล่อย มานี่แล้ว มานี่ เอ้ย
ห้ามดึงแนวตรงนะ
ปล่อย ฮะ ไม่รุดอยู่
เซฟสุดแล้ว
ฮะ ดึงตึงไว้เฉย เก็บขึ้นหมดแล้วโล่ง
ยิบบิดออกข้าง เดี๋ยวซกกับปลาจีนนะ
ค่อยเล่น
มันยังบอกขึ้นหัวเลย
โอ้โห น้ำคืนน้ำ
จริงไอเจอ action on ด้วย
อาจจะจบยากหน่อยแต่ก็โอเคอยู่
เป็นนิ้วละปอยนะ
โอ้โหเซฟ5 เมตรเอง
น่าจะนะ
บันเทิงและ ดึงมาดึงมา ตึงก็ปล่อยแค่นั้นแหละ มันเอาออกได้ไหมเซฟอะ เดินตามมันอะ ออกได้ไหมปลดได้ไหม ปลดเซฟดึงมาดึงมามาแล้ว โดนของใหญ่แล้วครับนูนอะวึม
สวยเป็นยีซกกับเพื่อนนี่นะ
โอ้โห
โอ้ยปล่อย
อย่าปล่อย
มันตึงมันตรง
มันตึง
ดึงออกข้าง
ถ้าตึงก็ปล่อยเลย โอ้โห ปล่อย ไม่ขึ้นหรอกไม่ขึ้น
โอ้
ถอดเซฟก่อนถอดได้ไหม
โห
โอ้โหเซฟไขควงอีกเอา
ตึงไว้ตึงไว้
ดึงมาซูมก่อน แล้วก็มัด ตายแล้ว อันนี้คันของเพลินเหรอ
ครับ
เรียบร้อยคันอ่อนด้วย
โลบุเลย
เอาบุ
สายหวาน
เอา หวานเจี๊ยบ
ดอกโอ้ไม่ยอมขึ้นหัวเลยนะ
ดูว่าไซส์ไหนแล้วครับตอนนี้
ตึงไว้ดึงตึงไว้
ยังไม่หมด ปล่อยไว้ก่อน
อาหารล้วนแหละ อาหารล้วน ปัจจัยกระพงละ
ไม่ใช่แล้วแหละ ถ้ากระพงก็เอาอาไซส์เนี้ยเอา
โอ้โห
พี่ว่าถอดเซฟโอ้ถอดก็ไม่ได้แหละเหมือนเดิม เฮ้ย หน้าดินเดี๋ยว เคลียร์หน้าดินกัน ได้ไหม
หมดเลยหมดเลย
ดึงมาโอ้โหไม่มา
ไม่ยอมเข้าฝั่งเลย
ไม่ยอมเข้าฝั่งครับตอนนี้ตายแล้ว โอ้โหแล้วเซฟ
ไวอะก็
ฮะ ต่อเซฟไหม
ของข้องอยู่กระเป๋ากระเป๋าเล็กอ่ะ
ไม่ถอดไม่ได้หรอกเซฟมันสุดเหมือนเดิมมันต้องต่อเซฟอะ เซฟ ต่อเซฟพี่เนี่ยตัดต่อเซฟพี่ดีกว่า เดี๋ยวเอาเซฟพี่ใส่ก่อน มันมีไซส์อยู่หรอกงัดไม่ขึ้นขนาดนี้
ใส่หน้าได้เปลี่ยนก็ แต่หน้าไหนจะเด้อของเยอะ
จับไว้นะ
โอ้
เดี๋ยวพี่จะต่อเซฟก่อนเดี๋ยว
ใส่หน้ามันติดมากับเบ็ดนะครับครับไปเลย
ไหน
เล่นเบาๆนะครับ
จับไว้นะ
ใส่หน้าไปร้อน
ดึงดึง
ดึงก่อนนะถอดอันนี้ก่อน
ถึงขั้นต้องต่อเซฟครับพี่น้อง เดี๋ยว ไม่รู้อะไรแล้วครับตอนนี้
ถวายหรือเปล่า ตกโอ้โหดูมันขึ้นนะ
ไป เดินตามมัน
ไม่ต้องดึงเข้ามาให้มันมาทางนี้
ดึงเอา ดึงมา เซฟพอแล้วแหละ
ต่อชัวร์นะ
ต่อแล้ว นี่
มาแบ็คลุกมัน
ชัวร์มา
พามาที่โล่งๆดึงไหมดึงไหมลองดึงไหม
เนี่ย <laughs> โดนอะไรล่ะจ๊ะ
งัดเบียงขวานะ ห้ามงัดตรง โอ้
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย
มาได้
สายหวาน
ปล่อยดึง
มันก็อยู่ย้อมเลยเนาะ
โอ้ยังมาขึ้นหัวเลย
โผล่อย่างหัวยังไม่โผล่เลยมันไม่ยอมหรอก
เป้า ปลาจีนหรือเปล่า เป็นปลาจีนหรือ
กลัวจะเป็นปลาจีนอยู่แต่ปลาจีนยอมแล้วถ้าอย่างเงี้ย ปล่อยปล่อย
เดี๋ยวได้อยู่ได้
งัดดิดิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปล่อย <laughs> มันไม่ยอมไง
หรือแต่ไม่ปล่อย
แค่ลูดสายไว้เฉยๆ
ดึงเข้ามาดึงเข้ามา
ดึงลองดึงดู มีเงี้ยงไหมเบ็ด
มี
ได้อยู่
พี่เป็นคนมัดให้ผมอ่ะ
เออปะ มาทางนี้แล้วเพื่อน งัดมันมานี่งัดมันมานี่
มันจะติดกระชังนั่นน่ะ
งัดมา ได้ไหม
ตึงแล้วปล่อยนะ
มันติดอะไรไม่รู้
ปล่อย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  โอ้โห โดนอ่ะเฮ้ยใจเย็นขึ้นมา
ปล่อยโอ้ โห
อย่าหย่อนสายแค่นั้นแหละ น่าจะเต็มปากอยู่หรอก <laughs> กี่นะ
ตัวเล็กน้องก็เล่นอันนี้ก่อนแล้วเมื่อกี้
เห็นน้ำขึ้นแล้วบังไม่ใช่แล้ว
กี่นาทีแล้วเนี่ย
ไปตรวจถอยไป มันเป็นไปลง
ไปนู่น อย่าหลุดนะ
ลงไปจะได้เลยนะ
ไม่เห็นตัวเลย
ดึงมา ยังไม่เห็นตัวเลย
แต่ที่แน่ไม่ใช่กระพงแล้วล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คิดไปสองอย่างไม่จีนก็ยี่สกอะ
จีน ที่สกโดดไปแล้ว
ใช่ไหม เคลียร์พื้นที่เพื่อเธอคนเดียวเลยนี่ โอ้โหยังไม่ยอม เจอหัวหน่อยโผล่หัวมาโชว์หน่อย แบ็คมาทางนี้เออไป <laughs> โอ้ เอา งัดดิ ไม่ไหวก็ปล่อย ไม่ยอมหรอก หัวยังไม่โผล่เลย ยังมีโขไหมเนี่ยมีไม้ไหมเนี่ย
ตรงนั้นคือตรงๆ
เออ ใจเย็นใจเย็น เออล่มลงน้ำไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วโอ้โหไซส์ใหญ่อยู่เฮ้ยใจเย็น ใหญ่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  สามมีแน่ จริงเห็นตัวมันแล้ว ไซส์สามมีแน่แบ็ค
วางเถอะเวียงออก
อย่าปล่อยตึงนะ ออกซ้ายปล่อยไป ไปทางนู้น ตาย <laughs> เอา อย่ายื้ออย่ายื้อนะปล่อยให้ก่อน ปล่อยปล่อยปล่อย
เข้าฝั่ง
ดึงขึ้น ยอมแล้วดึงโอ้โหไม่ยอม
เอาแหว่า
<laughs> ไปไป นู่นแหละไปขึ้นทางนู้นนู่นแหละ อีโศกอะ อย่าปล่อยหย่อนนะ
จะสุดบ่อแล้ว
โดนไม่น่าจะมีตอนะ
ตออยู่ตรงนู้น
สายสามมีแน่ดูแล้วสภาพอะ
ไม่อะเจ้าของบ่อ
และกิน27ด้วยนะ งัดหน่อยได้ไหม
งัดตรงๆเอองัด
ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ ปล่อยปล่อยไม่ไหวหรอกแบ็คปล่อยแบ็คปล่อย สุดแล้วสุดแล้วแบ็คปล่อย คันมันสุด action แล้วเมื่อกี้
มันยังไม่ขึ้นบกอย่างนี้เลยนะ
ยังไม่ขึ้นโผล่หัวมาเลย มาแล้วมาแล้ว ยังแบ็ค แบ็คปล่อยแบ็คปล่อย ไม่ไหวแล้ว ถ้าตึงก็ปล่อยเลย <laughs> เฮ้ยครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเอาให้มันได้นะ
เออเออ
เฉิดยัง
ปลาจีน
ไป
ปลาจีน
ฮะ
ปลาจีน
เหรอ
จบเลย
ปลาจีน ได้อยู่ได้อยู่ งัดเอาให้ได้เห็นหลังแล้ว
นึกว่ายี่สก
ปลาจีน
ออกได้ไม่ได้
ได้
ได้ ยกเว้นกระพงก็ซื้อออก
ปล่อยปล่อยปล่อย เยอะเยอะ
<laughs> ปวดหลังเลยเหรอ
อยู่นั่นแหละนั่นแหละ
ไปจะยอมแล้วจะยอมแล้ว
ตักแล้วเนี่ย
จะยอมแล้วจะยอมแล้วไปตรงโล่งนู่น สู้กันนานครับตัวนี้
อยู่ที่เก่าแล้วอยู่ที่เก่าแล้ว
เหมือนยี่สกเลย
นี่
เหรอ ยังไม่โผล่เลยเพิ่นใจเย็น ยังไม่โผล่เลย เฮ้ยจุ่มไว้ก่อนจุ่มไว้ก่อน งัดดิ
ยังใจเย็นใจเย็น
ไหวไหม มันจะยอมแล้วใกล้จะยอมยังอ่ะ
ยัง ยัง
<laughs>
ไม่โผล่เลย
นั่นแหละเล่นซ้ายขวาไว้ดึงมันเข้ามา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น ตัวยังไม่โผล่เลยจ้ะ ปล่อยไหมแม็ก ล้างดูล้างดูก่อน
ดึงมือปล่อย
ปล่อยก่อน เบ็ดมีเงี้ยงอยู่ไม่เป็นไร ปล่อยปล่อยปล่อยไม่ไหวหรอก <laughs> งัดดู เออ โหยแรงเยอะเทะ คีบหรือเปล่า เหมือนโดนคีบหางเลย
ปากอยู่
ฮะ
โดนปากอยู่
อยากเห็นหน้าแล้วไซส์ไหนเนาะนี่
ไซส์สองไซส์สอง
2 ขีด
มาไหม
ยอมแล้วจะยอมแล้ว แบ็คจะตึงนะ
ครับ
มา ยังไม่ยอมเลย
ได้อยู่นะ
ไม่ตอน โอ้ยโดนตรงไหน
<laughs> ไอ้ตายเถอะ
ตายตั้งนาน
โอ้โห โดนขี้ไหม
ว่าอยู
โอ้โห
่ ทำไมมันไม่ยอมสักที โดนคีบครับไซส์ <laughs> เราก็นึกว่าไซส์2 โล โดนคีบ
ไม่ ถ้าเป็นยี่สกเนี่ยผมว่าโอ้โหดีนะมันติดแน่นเลยนะเนี่ย
ดูขอเดียวใช่ปะ
ว่าอยู่เห็นคีบมันแงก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 นี่
เห็นแต่หลังขึ้นอ่ะหัวมันปากมันไม่ขึ้นไงปกติมันจะขึ้นมันบุ้ย
ก็หมาน้ำหนักโลกนี่
มาโชว์หน่อยดิ
ครับ กับปลาจีน ไซส์โลกว่าครับน่าจะโล7โล8ได้
เกี่ยวคีบ
โอ้โห
โอเคครับผม
ผมก็ต้องตัดเซฟอะ
นี่ครับ ถึงขั้นต่อเซฟครับ งานเข้าแล้วทีนี้เซฟไม่นั่นแล้วโอเคครับผม
ของพี่คนแบบ
โอ้ยเดี๋ยวไปเก็บเบ็ดพี่ก่อน เก็บเบ็ดพี่ก่อน
โอ้โหรอบนี้แรงเฮ้ย
มา ทางนี้
ไปเลยไปเลย
มานี่
ครับมันข้ามหลายอย่าง
อ๋อ
ข้ามหลายอย่าง
อีกแล้วเขาอีกแล้ว
ดีนะต่อเซฟไว้
ต่อแล้วทำไมต่อเรียบร้อยอ่ะนู่น
โอ้โห พุ่งปี๊ดเลย
พุ่งเลยน่าจะปลาจีนไม่
ปลาจีน
ปลาจีนบุรี เอา
ไม่ใช่นินหรอกนะนินมันยอมง่าย
ไม่ใช่ไม่ใช่นิน
ไม่ใช่ปลานินนะ
ปลาจีนนั่นแหละ
ไม่โดนคันยกขึ้นยัง
ยกแล้วยกแล้ว
พี่ว่า
ไม่เอากับเขามึงเหรอ
ดึงมา ได้ไหม <coughs> นะ
วิ่งออกกลาง ถ้าเป็นยี่สกเนี่ยสับลูกโดดจุ้งผมเลยเนี่ย
น่าจะปลาจีนนะ
ปลาจีน
แต่ปลาจีนไซส์โลกว่า
ต่อเซฟแน่นใช่ไหม
แต่โตไวนะปลาจีนตอนที่ผมวิทย์บ่อมันตัวประมาณเนี้ยเหลือค้างนะ
เฮ้ย
มาอยู่มา
ยังอยู่นะมันยังไปอยู่เลย นะ
โอ้ย
เห็นไหม
วิ่งปื๊ดเลย
วิ่งแล้ว ไม่ยอมง่ายหรอก นี่ กินตัวเดียวนี่เสียวกันทั้ง เคลียร์พื้นที่หมดเลยเนี่ย
สะท้อน
โอ้
นี่เดี๋ยววันเปิดซิงนี่ถ้าปลาจีนกินนี่พุ่งกันมันเลย
เออพุ่ง
มันนะ เฮ้ยเซฟหมดยัง
ยัง ได้อยู่ได้อยู่เอา
คันจมไปแล้ว เฮ้ยหมดแล้ว
ได้อยู่ เอาหมุนเข้ามา
พอเหมือนเขาก่อนว่าหายเลยอ่ะ
มา ไปกลางบ่อแล้ว เซฟจะหมดแล้วโอ้ย
โอ้โห น่าจะใหญ่กว่าเมื่อกี้แล้วเนี่ย
ดึงมา เฮ้ยหมดเซฟแล้วเอาต่ออีกไหมเนี่ย ได้ไหม
โอ้ไม้มันขึ้นแล้ว
ไปโดนหลุมปลากระพง
ก็
เออปลากระพงหรือเปล่า
ไม่แน่ใจมันใส่เหยื่ออาหารนี่ไหมเหรอ
ปลาจีนนั่นแหละผมว่าปลาจีน
มา วิ่งเข้าอ้อมแล้วเนี่ยอ้อมมาแล้ว
ให้จับเด็กไว้ให้เนี่ย
เห็นตัวแล้วเมื่อกี้เนี่ย มันขึ้นมาตรงนี้ไง เห็นไซส์แล้วบอกทิ้งเซฟ ตัวที่สองครับอันนี้ หวังว่าคงไม่โดนคีบอีกนะ
น่าจะโดนกัดมั้ง
เบาๆแล้วเนี่ย
วิ่งปุ๊ดเลยนะ
ยังอยู่เนี่ยมาขอบแล้ว งัดดูดิเป็นไง ยังอยู่ยังอยู่ ปล่อยได้ปล่อยนะจ๊ะ ปล่อย ไม่ยอม ฝืนไม่ได้ ตัวที่สองอีกแล้ววันนี้ ถ้าไซส์สองก็น่าจะยอมยากหน่อย
ลุกขึ้นมาทางนี้
เซฟปล่อยไปเลยลูดมันอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเคลียร์ให้ไป ปล่อยได้ปล่อยนะ เคลียร์เซฟรอ วันนี้เขาจะทำลายสถิติไหมสถิติที่แล้ว17 นาทีเอา งัด ได้ไหมยังไม่ยอมเลยจะวิ่งออกเดียวนุ่นพายน้ำขึ้นแล้ว ไปไป นี่พาทัวร์รอบบ่อจริงเหรอเนี่ยฮะ ไป
เซฟดีเซฟคันปลาข้างบ่อปลาข้างบ่อ
โอ้ย ไม่ยอมง่ายหรอก
ขึ้นครับตอนนี้
ปล่อยปล่อยปล่อย
ค่าคัน150นะครับ เก็บตกปลาค้างบ่อเก่านะครับก่อนจะเปิดซิงวันเสาร์นี้นะครับ
ปล่อย
นะท่านใดสนใจมาได้นะครับ150 บาทนะครับ ออกได้หมดนะครับยกเว้นกระพงแล้วก็สวาย แต่ นามาเก็บตกกันก่อนเปิดบ่อมาดูทำเลก่อนเปิดซิงใช่ไหมครับมา
ครับผม
<laughs> นี่ดูนี่ครับค้างบ่อปลาค้างบ่อใหญ่เลยครับลูกเกิดไม่มีแล้วนะ
ลูกเกิดไม่มีครับ
ลูกเกิดไม่มีแล้ว
โดนออกสวิง มาไปมาไป
ปลาค้าง
ปลาอะไร
คุยหน่อยๆนะ
โอ้เอ้ย จีน
จีนนะ
เสาร์นี้นะครับ
ตักได้แล้วโดนออกสวิงอะ
นี้เราจะลงบุฟเฟ่350 บาทปลา300 โลนะครับเหมือนเดิมนะครับเราจะกลับมาเปิดอย่างเป็นทางการ แล้วนะครับ เป็นบุฟเฟ่ ปลานิลนะครับเสาร์นี้ 350 บาท
คีบ
ลงปลานิลให้300 โลนะครับจองคันกันได้เลยนะครับ นี่ปลาค้างบ่อ
ลุกลุก โอ้โหอีกคีบอีกแล้ว
นี่ ปลาจีนก็ออกได้นะครับไม่ต้องช่างออกนะครับปลาจีนออกได้เลย วันเสาร์เปิดครับผมวันเสาร์นี้ รีบจองเลยละ วันนี้มาเปิดเต็มตัวแล้ว เดี๋ยวละทักแชทพี่มาเลยเสาร์นี้ ไม่เห็น ตกปลาค้างบ่อเล่นก่อนได้นะครับนานาท่านใดว่าง
นั่นแหละงัดนั่นแหละ
แต่ถ้าวันนี้ไม่แน่ใจว่าปลาจะมาลงไหมถ้าปลามาลงก็จะไม่ได้เปิดแหละว่าพักบ่อให้ปลาปลาใหม่ อากาศ เสาร์นี้นะครับ 5,150 บาท น้ากำลัง หลิวครับนี่สายหลิว
ร้อย
ขึ้นมาแล้วครับ มาอะไรครับเนี่ยปลาจีนครับจีนปลาจีน
ไม่โดนปาก
ตกปลาค้างบ่อนะครับ
สายสวยครับ
ครับผม ลูกเกิดหมดนะครับไม่มีนะให้เห็นนะไม่เหลือแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
<laughs> ลูกเกิดไปหมดแล้วโดนกระพงกินหมดแล้วครับ นี่ครับค่าคัน150 บาทเก็บตกนี่ครับ
สายสวยครับตัวที่สองครับ
นี่ตัวที่สองแล้วนะครับ นี่ยังทันนะวันนี้มา
สามแล้ว
สามแล้วครับ
นี่ยังทันสามแล้วนะปลาจีนวันนี้
กับสลับปลาจีน
นี่ครับ
โอเคครับผม
นะท่านใดว่า
วันนี้ทำเวลาไว
เอ้าทำไมมันเหลือขอเดียวอ่ะ
เออพูดไปขอหนึ่ง
โอ้โห